อืม เฮ้ยมันวิ่งไวอยู่เหมือนกันนะ นี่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 ซูมซูม โอ้โห วิ่งไวนะอันนี้อันนี้วิ่งไว ยังไม่ถึง สองนาทีเลยเนาะก็ก็ซึมหมดแล้ว เปียกหมดเลยนะครับโอ้ยอันนี้โอเคเลย ผมว่ามันทำได้ดีพอๆกับหลักพันเลยนะครับที่น้ำเปล่านะฉีดเท่าไหร่ก็ไม่ติด อันนี้คือเปียกทั่วใบเลย สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวแล้วก็ทดสอบผลิตภัณฑ์ของ จีฟอร์ซวัน นะครับตัวนี้ผมซื้อมาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับซื้อมาจากในเน็ตนี่แหละนะครับซึ่งผมก็ถามแอดมินเขาแล้วนะครับว่าเขาดูดซึมเข้าใบพืชเนี่ยได้ภายในกี่นาทีนะครับเขาแจ้งว่า สามถึงห้า นาที มันดูดซึมไวอย่างที่เขาบอกจริงไหม สามถึงห้า นาทีเนี่ยโดยผมจะมาทดสอบกับกะเพรานะครับอันนี้ผมก็ผสมไว้แล้วใส่ฟอกกี้ไว้แล้วนะครับในอัตราที่ ฉีดพ่นจริงนะครับที่ข้างขวดเขาบรรยายไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาฉีดกะเพราแล้วก็มาจับเวลาดูครับว่าจริงอย่างที่เขาพูดไหมเดี๋ยวเรามาเริ่มฉีดกะเพรากันเลยนะครับ มาจับเวลากันนะครับอันนี้ผมเริ่มจับเวลาแล้วนะครับ เราจะมาดูว่า มันจะแห้งภายในกี่นาทีนะแล้วทีนี้มันมีแมลงมา มากัดกินนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงพวกซอกพวกนี้มันมันเปียกไหม นะครับใบห่อๆเนี่ย เออซึมดีนะครับนี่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 เปียกเลยนะครับ ขนาดใบมันม้วนขนาดนี้นะแทบจะไม่มี ไม่มีช่องให้น้ำมันเข้าเลยนะครับเนี่ยมันเปียกหมดเลย ตรงก้านที่ซอกๆอยู่ที่หนอนแมลงมันชอบแอบเนี่ยเปียกหมดเลยนะครับ ผมว่ามันทำได้ดีพอๆกับหลักพันเลยนะครับ เรามาดูกะเพราที่เราฉีดไว้นะครับว่าตอนนี้เป็นไงมั่งนะครับว่าดูดซึมเข้าใบหมดหรือยังนะครับ หนึ่งจุด สี่ศูนย์ นาทีนะครับ ก็แห้งเกือบหมดแล้วนะครับดูดซึมเข้าไปในใบพืชเกือบหมดแล้ว อย่างที่เขาเคลมไว้เลยว่า ดูดซึมเข้าใบพืชภายใน สามถึงห้า นาทีนะครับเนี่ยยังไม่ถึง สองนาทีเลยเนาะก็ก็ซึมหมดแล้วนะครับแห้งหมดแล้วนะครับตอนนี้ทีนี้อีกนิดนึงครับ นวลพืชนวลใบกะเพราไม่ไม่เสียหายนะไม่เสียหายนะครับไม่เสียหายเห็นเขาเคลมว่าสูตรนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับไม่ทำลายใบพืชนะครับ โอเคนวลใบพืชไม่หายนะครับยังดีเหมือนเดิม ประทับใจครับสำหรับ จีฟอร์ซวัน นะครับก็หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับวันนี้ happy มากครับโอเคครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปที่แล้วนะครับที่ผมทำคลิปทดสอบกับใบกะเพรานะครับว่า จีฟอร์ซวัน ก็ดูซึมเข้าใบพืชภายในสองนาทีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบการแผ่กระจายนะครับ น้ำวิ่งของเรานั่นเองนะครับที่แบรนด์หลักพันนะครับที่ผมเคยใช้เขาก็จะใช้น้ำวิ่งในการทดสอบ ก่อนอื่นนะครับถ้าเรามาจิ้มฟันจิ้มอย่างนี้เนาะ น้ำมันก็จะไม่วิ่งนะครับน้ำมันก็จะยังยังเป็นหยดน้ำอยู่เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะลอง จิ้มเจ้า จีฟอร์ซวันดู นี้ผมใช้จริงนะขวดก็จะเปื้อนๆหน่อย ว่ามันจะวิ่งไหม อืมอ่ะ เฮ้ยมันวิ่งไวอยู่เหมือนกันนะ นี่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 ซูมซูม โอ้โห วิ่งไวนะอันนี้อันนี้วิ่งไวโอ้โห วิ่งแรงมากครับ นี่ไม่ถึงนาทีเริ่มซึมแล้วนะครับนี่เริ่มซึมแล้ว นี่ขนาดใบบัวเนี่ยโอ้โหวิ่งวิ่งหมดเลยโอ้โหโอเคครับชอบชอบชอบสั่งซื้อเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ จีฟอร์ซวัน ก็ใช้ง่ายนะครับแล้วก็ดูซึมไวจริงแล้วก็วิ่งจริงแพร่กระจายจริงนะครับก็ลองไปหาซื้อกันมาดูนะครับที่หนึ่งแปดเก้าช็อปผมจะมาลองอ ดูการยึดเกาะใบนะครับ อันนี้น้ำเปล่านะ ผมฉีดน้ำเปล่านะครับ ไม่ยึดเกาะใบเลยนะครับแล้วก็ดูข้างล่างเห็นไหมน้ำร่วงไปอยู่ข้างล่างหมดเลย นะครับ บนใบไม่มีติดเลยยึดเกาะใบไม่ดีนะครับน้ำเปล่าทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบเลยสำหรับ จีฟอร์ซวัน ว่าผสมแล้วเนี่ยนะครับไอ้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเนี่ยมันจะยึดเกาะใบดีไหมนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นผสมด้วย จีฟอร์ซวัน แล้วนะครับ ก็ผสมไป ศูนย์จุดห้า ซีซี นะครับเพราะว่าน้ำครึ่งลิตรนะครับแล้วก็ฉีดใบบอนดูนะครับ นะครับ อันนี้คือใช้ เปียกทั่วใบเลยแล้วก็น้ำหยดลงพื้นเหลือน้อยเลยเห็นไหมต่างกันยังเห็นได้ชัดเลย ครับ เมื่อกี้น้ำเปล่านะฉีดเท่าไหร่ก็ไม่ติด อันนี้คือเปียกทั่วใบเลย ครับ สำหรับคนใดนะครับที่สนใจนะครับก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับที่เพจหนึ่งแปดเก้าช็อปครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ